น้ำอ้อยสดครูสวาทนะครับผม
ไม่ผสมใด ๆ ไม่ใส่น้ำตาล
สดจากไร่เลยครับ
เป็นน้ำอ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำอ้อยสดอ้อยที่จะนำมาคั้นเป็นน้ำอ้อยสดต้องคั้นจากสวน
ขวดเล็ก
ไม่ใช้สารเคมีทานแล้วจึงปลอดภัยต่อร่างกาย กรรมวิธีการคั้นน้ำอ้อยสดของครูสวัสดิ์จะเน้นเรื่องความสะอาด
อืม อ่า ขออนุญาตอัดวิดีโอนิดนึงนะครับอ่าเนี่ยครับ ปกติทานน้ำอ้อยบ่อยไหมครับผม
ผมก็บ่อยชื่นใจดี
ชื่นใจนะฮะ <laughs> ครับผม สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับร้านขายน้ำอ้อยสดนะครับ อันนี้เป็นตลาดนัดมะกอกหวานครับผม ครับ เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นนะครับ
ของใส่ลองสวมดูดิพี่ เย็นจะก็ยืดที่พี่ใส่มาอีก
น้ำอ้อยสดครูสวัสดิ์
ไม่ต้องรีบคอไม่ย้วยสีไม่ตกนี่เหมือนเสื้อยืด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สีตกเปล่าวะ
วันนี้
น้ำอ้อยสด
ตก
เราเจอกันที่
ครูสวัสดิ์ เป็นน้ำอ้อยสดแท้ไม่ผสมใดๆ
น้ำอ้อยสดครูสวัสดนะครับนี่
ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สารกันบูดเป็นน้ำอ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำ
อ่านะครับ อันนี้เป็นตลาดนัดมะกอกหวานนะครับอยู่บริเวณที่
สว่างอ้อยที่จะนำมาคั้นเป็นน้ำอ้อยสดต้องคั้นจากสวน
นะครับบริเวณทางเข้ามะกอกหวานนะครับ
อินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี
อันนี้
ทานแล้วจึงปลอดภัยต่อร่างกาย
โอเค
กรรมวิธีการคั้นน้ำอ้อยสดของครูสว่างจะเน้นเรื่องความสะอาด
น้ำอ้อยสดครูสวัสด สวัสดีครูสวัสดครับผม
จะลงมือทำด้วย
ครับสวัสดีอาจารย์ไพฑูรย์ด้วยครับอ๋อวันนี้มาเจอกันครบเลยเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว
อ่า
ก็จะทำการปอก
วันนี้จริงตั้งใจจะมาชิม
ออกให้หมดจนสะอาดบางอ้อยอาจจะมีบางส่วนที่
น้ำอ้อยเจ็ดห้านะอาจารย์
ได้เลยครับเดี๋ยวจัด
เสียหรือเป็นแมง
อ่า
ก็จะตัดออกทิ้งไป ให้เหลือแต่ส่วนที่ดี แล้วจึงนำไปคั้นเป็นน้ำอ้อยสด
อร่อยเจ็ดห้าใช้ได้
อ่าครับ
เครื่องคั้นน้ำอ้อยที่ทันสมัย
ลองชิมเลยนะ ลองเอาไปวัดเด็กดูได้ได้ตั้งสิบห้าบริก
แล้วจึงนำไปบรรจุ
สิบห้าบิก
สิบห้าบริก
ขวดแช่
อืม
ก่อนที่จะนำ
ขนาดหน้าฝนนะ
ขนาดหน้าฝนนะอาจารย์
ใช่หน้าฝนนะ
อ่า
ประโยชน์ของน้ำอ้อยสด
บอกว่าไม่น่าเชื่อ
ข้อมูลจากสำนักงาน
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เอาไปไอ้เขาเรียกอะไร
และสหกรณ์การดื่มน้ำอ้อยสดจะช่วย
เอาไป ลองเอาไปขวดขนาดขวดเนี่ย
ครับ
แก้อาการคอแห้ง
เอาไปทำน้ำเชื่อม
อืม
เหลืออยู่ประมาณสักสองร้อยซีซี
เป็นยาบำรุง
น้ำเชื่อมยังแต่ยังไม่ได้ชิมมันหรอกแต่แต่เป็นน้ำเชื่อมได้ได้
อ๋อ ครับ
ช่วยรักษาอาการอ่อนเพลีย
หนึ่ง ได้ได้หนึ่งขวดเล็กเลย
ทำให้เจริญอาหาร
ครับผม อื ม
แก้อาการร้อนใน
แสดงว่า
น้ำอ้อยคั้นสดมีฤทธิ์ในการ
เอ่อ ความหวานเขาเยี่ยมมาก
อ
ยับยั้งมะเร็ง
เจ็ดห้าเนี่ย
ืม
ช่วยแก้อาการช้ำใน
โอเคครับ
รักษาฝี
ขอบคุณครับ
จะมีสี
แต่ต้อง
ไอ้ผมมานุสรณ์นะฮะ
ผมมานุสรณ์ผมมานุสรณ์ครับ
นี่ครับ
แล้วตั้ง
อาจารย์ก็ปลูกอ้อยคั้นน้ำด้วยเนาะ
ออยคณะสุพรรณบุรีห้าศูนย์
สุพรรณบุรีห้าศูนย์มีหลายสายพันธุ์ไหมครับอาจารย์
วันละสอง
มีอ่าสิงคโปร์
เช้าและเย็น ช่วยรักษาอาการ
สิงคโปร์
สิงคโปร์อ่าสิงคโปร์โบราณนะ
ตามืดฟาง ช่วยใช้กับ
ครับ
แล้วก็สายน้ำผึ้ง
สมุนไพร ช่วยแก้อาการ
สายน้ำผึ้ง
เชียงใหม่หกสิบ
เมาค้างมึนงง
โอ้มีเชียงใหม่หกสิบด้วยโอ
เชียงใหม่หกสิบด้วยสุพรรณบุรีเก้าศูนย์
้ อ๋อมีเก้าศูนย์
มีเก้าศูนย์มาอีกด้วย
เจ็ดเจ็ดห้ามีไหมครับอาจารย์
เจ็ดห้าเพิ่งเอาไปปลูกเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
น้ำอ้อยคั้น
แล้วตอนนี้เริ่มคั้นขายหรือยังฮะ
ยังยังยังเพิ่งเพิ่งได้ประมาณ
หลายอย่าง
สี่เดือนกับสิบวัน
สี่เดือนโอเค
ยังยังไม่ยังไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยครูสวัสดิ์ขายกี่ขนาดบ้างครับผม
พร้อมกับช่วยกระตุ้นการ ระบบภูมิคุ้มกันได้อีกทางด้วย
ก็ ขายก็เป็นขวดขนาดเดียวครับ
อ่าขวดละเท่าไหร่ครับ
ขวดละสิบบาท
มาแล้ว
สิบบาท
น้ำอ้อยสดครู
หกขวดห้าสิบ
หกขวดห้าสิบบาทอ่า
สวัสดิ์ ขวดละสิบบาท
ปกติขายที่ไหนบ้างครับครู
ห้า
ก็เมื่อก่อนก็ขายหลายที่ครับแต่ตั้งแต่โควิดมาก็เลยล็อกตัวเองขายแค่สองที่
น้ำอ้อยสดครูสวัสดิ์ อร่อย หวาน หอม
อืม
ไปแค่บ่อทองกับ
ชื่นใจ ขวดละสิบบาท
บ่อทองกับมะกอกหวานนี่เนาะ
เท่านี้ครับ
หกขวด
ครับผม
แต่บุกโควิดเบาเมื่อไหร่ก็คงจะไปทั่วเหมือน
ห้าสิบ น้ำอ้อยสดครู
ขาย
เมื่อก่อน
สวัสดิ์
ขายขายขายทุกวันไหมฮะหรือว่าช่วง
ปลอดภัย
ก็ถ้า
ไม่ใส่สาร
ถ้าเหนื่อยก็พักก็อิสระ
ไม่ใส่น้ำตาล หวาน
อ๋อครับผม
อ่าถ้ามีธุระอื่นก็หยุดพัก
ธรรมชาติ ขวดละสิบบาท
ถ้าว่างก็ออกมา
อืม
ห้าสิบ
ขาย ฝนฟ้าตกยังออกมาขายเลย
น้ำอ้อยสดครูสวัสดิ์เป็นน้ำอ้อยสดแท้
ช่วงหน้าฝนกระทบไหมครับ ครู
ก็
ไม่ผสม
สวัสดิ์
ก็กระทบ
ใดๆ ไม่ใส่น้ำตาล
หมดนะครับ
ไม่ใส่
อืม
น่าจะเกิดจาก
สารกันบูดเป็นน้ำอ้อยสด
โควิดกับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำอ้อยสด
เศรษฐกิจมากกว่าที่กระทบ
อืมอืม
ครูสวัสดิ์
อะนะ
ใช่ใช่ใช่
อ้อยที่จะนำ
เป็นอันดับหนึ่งพวก
ใช่
มาคั้นเป็นน้ำอ้อยสดต้องคัดจากสวนที่ปลูกแบบอินทรีย์
เนี้ย เพราะว่าสังเกตแล้วหน้าฝน โชคดีว่ามีอ้อยให้ขาย
ไม่ใช้สารเคมี
ครับ
ก็ยังขายได้อยู่
ทานแล้วจึง
อืม
แต่
ปลอดภัยต่อ
อืม
พอ
ร่างกาย
โควิดกับ
กรรมวิธีการคั้นน้ำอ้อยสดของครูสวัสดิ์จะเน้นเรื่องความสะอาด
เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย มัน อากาศเป็นใจยังไงมันก็ขายไม่ดี
อ่า
ครูสวัสดิ์ จะลงมือทำด้วย
ไม่ใช่ว่าหน้าฝนแล้วขายไม่ดีคือ
เมื่อได้
ก็
ฝนไม่ตกก็ขายไม่ดีมันเป็นช่วงเนาะ
อ้อยที่จะคั้นน้ำมาแล้วก็จะทำการปอกเปลือกอ้อยออกให้หมด
แต่ปรากฏว่าวันบางวันฝนตกผมยังขายได้เลย
อ๋
จนสะอาดบาง
ที่ไปขายที่บ่อทอง
อ
อ้อยอาจจะ
ครับ
แล้วมันเป็นจังหวะที่ว่าคนมากดเงินอ่ะมันหาอะไรกินไม่ได้หรือเปล่า
มีบางส่วนที่เสียหรือเป็นแมง ก็จะตัดออกทิ้งไป ให้เหลือแต่ส่วน
บางวันอะซึ่ง
อืม
ที่ดีแล้วจึงนำไปคั้น
ฝนตกก็ขายดีตรงนั้น
อ
ที่เคยเห็นในรู
เป็นน้ำ
ื
ป
อ้อยสดด้วย
ม
ที่ว่ามี
เครื่องคั้นน้ำอ้อยที่ทันสมัยแล้วจึงนำไปบรรจุลงขวดแช่เย็นก่อนที่จะ
อยู่แอ่งน้ำอ่ะ ที่ผมตั้งร้านอยู่แอ่งน้ำอ่ะมันยังขายได้ดีเลยบางอ่ะ
อืม
นำไปจำหน่าย
ของครูสวัสดิ์นี่มีขาย
ประโยชน์ของน้ำอ้อยสด
น้ำอ้อยของพันธุ์อะไรบ้างครับผมตอนนี้
ข้อมูลจากสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและ
ก็ อันดับหนึ่งก็คือเจ็ดห้า
ตอนนี้ขายเจ็ดห้าเนาะ
สหกรณ์ การดื่มน้ำอ้อยสดจะช่วยแก้อาการคอแห้งอาการกระหายน้ำได้เป็นยาบำรุงกำลัง
อ่าขายเจ็ดห้าถ้าหากว่า คนที่รู้จักกันเอาพันธุ์อ้อยมาให้ให้มาคั้นให้มาขายแล้วให้ให้ช่วยซื้ออย่างเงี้ย
บำรุงธาตุบำรุง
อืม
บางทีก็
หัวใจ ช่วยรักษาอาการอ่อนเพลีย
อ่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยซื้อเขาจะมาให้ฟรีมาให้มาก็
ทำให้เจริญอาหาร
อืม
ช่วยแก้อาการ
มาขายอย่าง อย่าง
ครับ
ร้อนในน้ำอ้อยคั้น
อันนี้จะเป็นสุพรรณห้าศูนย์
อ๋
สดมีฤทธิ์ในการ
อ
สุพรรณห้า
ยับยั้
ลักษณะเด่นของสุพรรณเจ็ดห้าคืออะไรครับอาจารย์
เจ็ดห้าก็สีออกมาสีจะออกเขียวมีคลอโรฟิลล์เยอะ
อืม
แล้วก็หอมหวานเข้มข้น
ครับ
อ่าหอมหวานเข้มข้นกว่า ลินใส่แก้วมันจะเห็นความยืดของความความข้นของน้ำอ้อยอ่ะ
อืม อืม โอเค
อ่า
ได้
แล้วก็ถ้าลักษณะของของอ้อย เวลาเราปอกเปลือกมันจะเรืองเรืองสีเขียวมันจะออกแบบเรืองเรืองออกมา เป็นประกายสีเขียวของอ้อย
อืม
ถ้ามองในมุมสลัวจะหอจะเห็นว่าปอกเปลือกแล้วจะเห็นลำอ้อยออกเขียวเขียว
อืม อ๋อ โอเค
มันจะต่างกับสุพรรณห้าศูนย์อย่างนี้
ครับผม นี่ฮะ นี่ครับ ร้านของอาจารย์ครูสวัสดิ์นะครับผมเนี่ย
ออกก่อนช่วงนี้คือร้านไม่ได้ออกแบบเต็มร้อยอ่ะเพราะหลบฝนมันเจ็บเจ็บทันอ่า
อ่า เปิดช่วงนี้หน้าฝนนะครับ
ที่นี่ตกแทบทุกเสาร์อะ
อ
วันืนี้เสาร์นี้แหละปลอดโปร่งที่สุด
ม ปกติทานน้ำอ้อยบ่อยไหมครับผม
ถ้าเจอก็ทานบ่อยอะค่ะ
อ๋อครับ ชอบชอบทานน้ำอ้อยใช่ไหมครับ
ใช่มันหวานชื่นใจ
อืม หวานชื่นใจนะฮะ
แต่เราทานมากไม่ได้เป็นหวัดชอบภูมิแพ้
อ๋อ เป็นภูมิแพ้ อืม โอเค ปกติเป็นลูกค้าประจำมาของครูสวัสดิ์ไหมฮะอ๋อ เพิ่งเห็นก็เลยซื้อเลยใช่ไหมอ๋อครับ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยต้องคุณภาพ
อืม
ความสะอาด
ครับ
แล้วก็ร้านของเราเนี่ยที่ที่ขายเนี่ย
ครับ
ถ้าทำให้น่าดูนะครับ คือมีความเน้นความสะอาด
อืม
เน้นเน้นเน้นเรื่องสุขอนามัยให้ดีเนี่ย
พยายามดึงจุดเด่นออกมาใช่ไหมอาจารย์เนาะ
จุดเด่นออกมาใช่ครับ แล้วก็
อืม
แล้วก็มีการโฆษณาว่าอ้อยเราเนี่ย ปลูกยังไง
ครับ
ให้รู้ที่มาเนี่ย ผมว่าคนกินเขาจะไม่เขาจะไม่เขาจะไม่เกี่ยง
มี story หน่อยนึง
มี story ใช่ใช่ใช่
อ่า นี่สำคัญมากนะฮะ
สำคัญ
ครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยภาชนะเรา
ครับ
อาหารเราของต้องสะอาด เพราะคนกินเขาจะได้สบายใจไงเพราะเดี๋ยวนี้คนเราเน้นเรื่องสุขภาพมาก
อืม ใช่
เราทำอ้อยเพื่อสุขภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาขายต้องขายด้วยสุขภาพเอยต้องขายด้วยสุขอนามัยที่ดีด้วยครับ
อ่า ครับ
อ่าถ้าจะให้ได้น้ำตลอดไป
นี่ครับ
เป็นเดือนเดือนก็แค่ซื้อธรรมดาน้ำแข็งถ้าแค่ช่องธรรมดาก็จะเหมือนน้ำมะพร้าวเขาแก่
เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ
เพราะมันเป็นเครื่องอัด
โอเค อ่า โอเค ช่วงที่เราสัมภาษณ์กันก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับลูกคอครู
ก็ขายไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับอ่าลูกค้า
อืม
บางคนก็ลูกค้าใหม่บางคนก็ลูกค้าประจำ
อ๋อ
จะไปบอกต่อครับว่าน้ำอ้อยเจ้านี้เป็นยังไงเขาก็บอกต่อ
ครับ ครับ เพราะส่วนใหญ่อะเอ่อของครูสวัสดิ์ก็จะมาขายที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ
ขายวันเสาร์เน้นวันเสาร์ถ้าถ้า
เน้นวันเสาร์แต่ก็จะมีลูกค้าประจำอยู่เนาะ
บางทีก็มาดอดมาวันอังคารบ้างพฤหัสบ้างผมก็มีนัดเล็ก
<laughs>
เพราะว่าเป็นทางผ่านเวลาไปบ่อทองแล้วกลับมาก็มาแวะซื้อกับข้าวถ้าเห็นจังหวะก็
อื
ผมก็เอาลงขายเลยเขาชวนก็จะได้หาค่ากับข้าวเข้าบ้าน
ม อ๋อครับครับครับ
ผลผลพลอยได้
โอเคครับอ่าสุดท้ายนี้อยากให้ครูสวัสดิ์ช่วยอ่าให้กำลังใจกับพ่อค้าแม่ค้าน้ำอ้อยสด
อ่า เสียดายนะที่ว่ายังไม่ได้มาถ่ายทำตอนแรก ผมอยากจะให้มาดูไฮไลท์การการสร้างกำลังใจให้ตัวเอง
ครับ อืม
ครั้งแรกก็คือผมจะรินใส่แก้วแก้วแบบที่ที่ให้ให้อย่างเงี้ย
ครับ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 
เที่ยวละห้าแก้ว ผมก็เดินเดินไปขาย
อ่า อ๋อ
เดินได้ประมาณสี่ห้ารอบน่าก็ได้ค่าตลาดได้ค่าน้ำแข็งได้ได้ต้นทุนคืนละที่เหลือขายยังไงก็ได้
service ถึงที่เดินออกไปไม่ใช่รอลูกค้ามาอย่างเดียวด้วย
ครับเดินเดินไปขายครับครับ ผมเคยไลฟ์สดของผมเองให้ให้ให้ดูกันแล้ว
อ่าเยี่ยมมากเลยครับ
แต่แล้วไม่ได้มีใครมาถ่ายทำเพราะว่ามันถือไม่สะดวก ถ้าถ้าถึงถ้าตอนนั้นได้ถ่ายทำไปด้วย
อืม
ก็ก็จะก็จะดีทำให้คนอื่นได้เอาไปเป็นแบบ
อืมเพราะว่ามันมันมันเป็นเทคนิคของการขายเนาะครับ
ครับเป็นเทคนิคการขายมันทำให้เราพอได้ตังค์แล้วเออ วันนี้สบายใจแล้ว
ครับ
ค่าที่ค่าตลาดค่าน้ำแข็งได้แล้วนะ
เอ่อดีกว่าเรารอลูกค้าอันนี้เรา
ใช่ใช่ครับ คือ มา
direct sale เข้าไปหาลูกค้าเลยเข้าไปเดิน
ครับ ประเดี๋ยวตอนท้ายๆผมก็จะเดินอีกครับ เพราะว่าผมดูเหตุการณ์ว่าพ่อค้าแม่ค้าเราเนี่ยเริ่มหิว
อ่าเพราะมันอากาศมันร้อนนะอาจารย์นะเริ่มคอแห้งอ่ะงั้นเถอะ
อ่า อ่า ครับพอแห้งเพราะว่าเมื่อก่อนผมขายเสื้อผ้าเวลาหิวไม่มีใครเอาอะไรมาขายเลย อย่างเดียวกันเนี่ยครับ พอเราเดินไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ซื้อครับ
เออ อืมเยี่ยมครับเนี่ยเป็นเทคนิคของครูสวัสดนะครับอยากให้อาจารย์ฝากเกี่ยวกับเอ่อพ่อค้าแม่ค้าที่ตอนนี้กำลังมีความสนใจอยากจะมาขายน้ำอ้อยสดเนี่ยคิดว่าอาชีพนี้มันยังพอไปได้ไหมครับอาจารย์หรือมันจะต้องแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
อ่า ก็มันเป็นความสามารถส่วนตัวด้วยบางทีนะ
อืม
ถ้ามันคนขายต้องมีต้องเรียกเรียกว่าต้องคอยเปลี่ยนแปลงต้องคอยอัปเดตตลอดเวลา
อืมอืม ครับครับครับ
นะก็ดูว่าท้องถิ่นที่นั่นนะชอบแบบไหนนะครับ
ไปศึกษาตลาดสร้างแรงดึงดูดนะครับสร้างจุดสนใจเนาะครับอาจารย์เนาะ
อ่า ครับ สร้างแรงดึงดูดแล้ว อ่าสร้างจุดการขายให้ตัวเองว่าทำอย่างไรถึงจะได้นะครับ
ครับ ครับ อืม
ผมไปขายที่นครชุมผมก็เดินอย่างเงี้ยตลอดเพราะมานั่งอยู่ที่มันไม่ได้เงี้ยได้ไม่พอ เดินรอบตลาดก็ได้เนี่ย
อืม บางทีน้ำอ้อยน้ำอ้อยพันธุ์เดียวกันแต่อีกร้านนึงขายได้อีกร้านนึงขายไม่ได้ก็ได้ถูกไหมฮะ
ไม่หิว อ่าก็อาจจะเป็นได้ แต่เท่าที่ผมเคยไปแล้ว ผมเคยไปแล้วไปเจอสองร้านแล้ว ส่วนใหญ่เขาไปไป ผมเลยหนีให้เขาขายแล้วผมบอกได้เลยว่าเขาเขาถ้าผมไปขายแล้วเขาจะขายไม่ก็ได้
อืม อื
เพราะหนึ่งก็ผมผมตั้งต้น
ม
ผมตั้งต้นขายแก้วละสิบกับยี่สิบ
ครับ
โดยที่ส่วนใหญ่เขาขายกันแก้วละยี่สิบ
อืม
และขนาดนี้เพราะว่าตั้งต้นนี้ เพราะว่าผมไปฝึกกับคนที่เขาแนะนำมาแบบนี้
ครับครับครับ
แต่ต่อไปผมก็จะปรับเป็นยี่สิบสองออนยี่สิบบาทอย่างเดียว
อืม
เพราะว่ากำลังคิดโครงการว่า
เป็นเป็นขวดแต่ไม่อ่าแก้วนี่กี่ออนครับครู
แก้วนี่ใช้สิบห้าออนแก้ว
สิบห้าออน
แก้วขนาดนี้
อ่าครับ
สิบห้าออนนี่สิบบาท แล้วก็นี่สามสิบออน ผมกว่าจะหาสามสิบออนได้มาได้ได้ได้ที่วาไรตี้นะสามสิบออนสิบห้าออนนี่ได้ที่เพชรรุ่งเรือง
โอ้โหสามสิบปอนด์นะ อืม
อ่า
สามสิบปอนด์นี้เท่าไหร่ฮะ
นี่ยี่สิบ ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท อ่า
ไม่ใช่สามสิบสองเหมือนแก้วน้ำอัดลมนะ
ครับ
เมื่อก่อนผมเขาแนะนำให้ผมสามสิบสองออนที่ผมไปที่ศูนย์การเรียนรู้ที่คลองน้ำไหลอ่ะ
อืม ครับ
ครับ โอ้โหว่าเปลืองน้ำอ้อย
อันนี้สาสามสามสิบออน
สามสิบออนมันก็ลดลงมาไปอีก
ยี่สิบบาท แล้วก็อันนี้เท่าไหร่นะฮะ
สิบห้าออน
สิบห้าออน
สิบบาท
สิบบาทแล้วก็เป็นแบบขวดก็สิบบาทใช่ไหมครับกู
ครึ่ง ขวดก็สิบบาทก็คือสองร้อยซีซี
อ่านี่ครับ สองร้อยซีซีอืม
สองร้อยมิลลิลิตรนะนะ
โอเคครับ
ก็จะได้หนึ่งแก้วนี้พอดี
อืมโอเค
ได้เท่ากับสิบบาทเท่ากันพอดี
ครับผม โอเค ต้องขอขอบคุณครูสวัสดนะครับ เราส่วนใหญ่อ่าพ่อค้าแม่ค้าน้อยสด หรือว่าใน Facebook เนี่ยจะรู้จักครูสวัสดเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรเลยก็ว่าได้ เพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะครูสวัสดจะขายอยู่ประจำนะครับ แล้วก็มีการมีการอัปเดตข้อมูลการขายการอะไรทาง Facebook แล้วก็สื่อโซเชียลด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครูสวัสดที่ให้สัมภาษณ์กับทางช่อง YouTube ไร่จิตรพรด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับโอเค
ไปลองสวมดูได้
ครับ
อ่าแก้วขนาดสามสิบออนนะครับ
สามสิบออน
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ยี่สิบบาทนะครับ อืม ตลาดนัดมะกอกหวานนะครับ จังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม
น้ำอ้อยสดครูสวาท
น้ำอ้อยสดครูสวาทนะครับผม นี่
ไม่ผสมใด ๆ ไม่ใส่น้ำตาล
สดจากไร่เลยครับ
เป็นน้ำอ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์
มีครับผม
จะนำมาคั้นเป็นน้ำอ้อยสดต้องคัดจากสวนที่
คนเล็กครับ
ขวดเล็ก
คนละสิบบาทอะเอาสองขวดนี่ครับสองขวดเอาหกขวดห้าสิบเอง
อืม
หกขวดห้าสิบอ่ะ
อ่า ขออนุญาตอัดวิดีโอนิดนึงนะครับอ่าเนี่ยครับ ปกติทานน้ำอ้อยบ่อยไหมครับผม
ผมก็ปล่อยชื่นใจดี
ชื่นใจนะฮะ <laughs> ครับผมเออนี่ครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ ของตลาดนัดมะกอกหวานครับผม เขตอำเภอเมืองนี่เองครับ ห่างจากจังหวัดกำแพงเพชรประมาณอ่าอำเภอเมืองกำแพงเพชรประมาณเจ็ดกิโล